ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผม
บอกกันก็ได้เนี่ย แบบนี้เรียกไฟฟ้าบำบัด
วันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ
งั้นคงต้องบำบัดกันทั้งคืนเพราะว่าฉันไม่รู้อะไรเลย
โอเคครับมารีวิวเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟเพื่อนผมนะครับเซิร์ฟพีนะครับ เซิร์ฟผม เซิร์ฟของพีนะครับเซิร์ฟของเพื่อนผมนี่แหละครับ นะครับ โอเคครับ แป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ลง plugin นะฮะเซิร์ฟใหม่ครับผม นะครับ นี่เซิร์ฟใหม่นะฮะ นี่ก็กดแป๊บนึงฮะแป๊บ
แกรู้อะไรเบิร์ดครับ
นะครับ
ไม่ตาย
นี่คือฟรีนะครับตรงนี้ฟรี ฟรีครับ
ไม่
นะครับ ก็อันนี้ชื่อแอดนะครับผมแอดใหม่นะครับผม owner ใหม่ครับ
มันคงจะไม่รู้แน่เลยถ้ารู้มันก็คงบอกแล้วว่าไม่มีใครรับไหวหรอก
นะครับนี่ก็รองแอดมินนะฮะ ผมก็น่าจะเป็นรองแอดมินนั่นแหละครับ นะฮะ นะครับ ผม โอเคครับก็ ลองแอดมินนะฮะ อันนี้คือแอดใหญ่นะครับเนี่ย นี่เพื่อนผมเอาเฮ้ยนี่ดิวะ นี่โอเคนะครับเพื่อนผม นะครับนี่ก็ info ครับ หนึ่งก็ กดข้อหนึ่งก็คือ ห้าม ตีกันใน spawn 2ห้ามพูดคำหยาบ3ห้ามว่าเซิร์ฟกาก ห้ามพิมพ์รบกวนเพื่อนในเซิร์ฟ ห้ามพัง spawn จบ แม่งมีจบด้วย
ใช่
เพราะว่า
ความจริงนะลูกสาวของแกเนี่ยมันสวยใช้ได้เลยนะ
คลิก อ๋ออันนี้คือเบ คลิกอันนี้คือเตะนี่คือแบน
บอกกันได้หมดแล้วเดี๋ยวก็รู้ว่าจริงไหม
ห้ามพัง spawn โอ้ใครมันจะพัง spawn ได้วะ ดูครับแม่งใครพังได้ไอ้สัส
เหรอ อย่าพูดเลย มันจบละ ยุคนี้มันไม่มีฮีโร่อีกแล้ว
คนมี OP ห้ามแจก OP มั่ว ห้ามแกล้ง player ห้ามแกล้งคนเล่นนะครับห้ามแบนมั่วกูรู้ ห้ามพัง spawn เออ กูรู้ แบนคลิก แบน แบน IP พัง spawn กูรู้ พัง spawn แม่ง แบน IP ตลอด อันนี้คือ ยังไม่ได้ลง ยังไม่ได้ลง OP นะ plugin นะครับ ก็คือง่ายเซิร์ฟยังไม่เสร็จ
ไม่เป็นไรนะลูก
แป๊บหนึ่ง นะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ ถ้าใครชอบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด like subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้กันเยอะๆนะฮะ เข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้กันเยอะๆด้วยนะครับ โอเคครับ จบครับ สวัสดีครับ